สวัสดีครับเพื่อนๆบ้านสวนลุงติ่งนะครับ เมื่อเช้ามีเพื่อนท่านหนึ่งนะครับโทรมาแต่เช้าเลยนะครับสอบถามเรื่อง พระเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับที่เป็น มวลสารสายหลวงปู่ดู่ที่หลวงตาม้าสร้างนะครับแต่อันนี้จะพิเศษหน่อยก็คือด้านหลังเนี่ยจะมีจานเป็นหมึกแดงแล้วก็มีฝังมวลสารต่างๆนะครับด้านหน้าก็จะมีพระธรรมธาตุเสด็จเป็นเกล็ดๆเยอะนะครับแบบนี้เลยนะครับ ที่ผมใช้อยู่เองเนี่ยมาตลอดก็จะเป็นองค์นี้นะครับแต่ด้านหลังก็จะเป็นแบบเรียบธรรมดานะครับไม่มี มวลสารแบบองค์นี้นะครับเห็นไหมครับไม่มีจานหมึกแดงแบบนี้นะผมก็ใช้มานานแล้วล่ะเอาไว้เวลา สวดพระคาถามหาจักรพรรดินะครับก็เป็นรูปหลวงปู่ดู่อีกองค์แล้วก็หลวงพ่อทวดแล้วก็พระเหนือพรหม3ชิ้นอยู่ในสร้อยคอประคำสีขาวเนี่ยนะครับ เดี๋ยววันนี้เราลองมาดูในส่วนของที่เป็น องค์ที่เป็นพระเหนือพรหมพิมพ์ใหญ่นะครับหลวงตาม้าท่านน่าจะเริ่มสร้างพระเหนือพรหมหรือว่า วัตถุมงคลเกี่ยวกับสายหลวงปู่ดู่เนี่ยมาตั้งแต่ก่อนปี 2543 นะครับ แล้วก็สิ่งที่สำคัญก็คือว่า ในองค์พระเนี่ยจะมีเกล็ดเกล็ดเกล็ดนะครับ ที่เป็นเกล็ดวาวๆเนี่ยอยู่บนเนื้อพระเยอะนะครับ บางคนเรียกว่าพระธรรมธาตุนะครับเสด็จอะไรอย่างเงี้ยนะครับพระธรรมธาตุแห่งพระผงมหาจักรพรรดินะครับเดี๋ยวดูในองค์นี้ก็ได้นะครับเห็นไหม เนี่ยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับจะเป็นเกล็ดนะครับ อาจจะเกิดจากปฏิกิริยาเคมีหรืออะไรก็แล้วแต่นะครับแล้วแต่ ความเชื่อเลยนะครับบางคนก็เชื่อว่าหลังจากสร้างเสร็จพระธรรมธาตุก็จะเสด็จมาเกาะแบบนี้นะครับ ก็ได้นะครับ เนี่ยนะครับแต่เอาไว้สวดแล้วก็ระลึกถึง ทำจิตให้สงบนะครับ กำไว้ในมือเวลาสวดพระคาถามหาจักรพรรดินะครับเนี่ยด้านหลังก็จะมีรอยจานเป็นตัวนี้นะครับ1ตัวแล้วก็เป็นยันตัวเนี้ยที่จะเห็นหลวงตาม้าท่านจารบ่อยๆนะครับเป็นหน้าล้อมแบบนี้นะครับที่สำคัญก็จะมีฝังมวลสารต่างๆนะครับแบบเนี้ย แล้วก็จะมีรอยฟองอากาศปุดๆขึ้นมานะครับ อารมณ์ประมาณนี้นะครับ เนี่ยนะครับ ตัวเกล็ดเนี่ยจะสวยมากๆเลยนะครับ ใครที่สะสมสายหลวงตาม้าเนี่ยจะสังเกตเห็น เกล็ดพวกนี้อยู่เรื่อยนะครับเดี๋ยวผมลองซูมให้ดูนะครับเพื่อนๆ นี่เห็นไหมครับ จะเป็นเกล็ดเกล็ดเนี่ยนะครับแวววาวนะครับ มาเกาะอยู่ตามองค์พระทั่วไปหมดนะครับ แทบจะเป็นทุกองค์ของสายหลวงตาม้าเลยนะครับ เดี๋ยวลองดูในตัวที่เป็น เปลือยๆบ้างนะครับองค์นี้อาจจะขึ้นน้อยกว่านะครับ เนี่ยนะครับ แต่องค์นี้ก็คือนี่นะครับเห็นไหมครับ เป็นแผ่นๆเกล็ดๆนะครับ จะคุมอยู่ในเนื้อพระนะครับแบบนี้เลย พระเหนือพรหมเนี่ยเป็นพิมพ์ที่ นิยมมากๆพิมพ์หนึ่งของหลวงปู่ดู่เลยเห็นไหมครับมีความแวววาวเลยนะครับเพื่อนๆขาวๆวาวๆนะครับเป็นพระเนื้อขาวที่น่าใช้มากๆนะครับเนี่ยนะครับ ด้านหลังนะครับ เหมือนที่ผมบอกก็จะเป็นการจารด้วยหมึกสีแดงนะครับ เป็นสัญลักษณ์ ตัวนะตัวนี้นะครับ แล้วก็เป็นยันนะล้อมตัวนี้นะครับ ที่สำคัญก็จะมีเม็ดเนี่ยนะครับ เป็นสีสันต่างๆ เป็นมวลสารกลมๆนะครับ เนี่ยนะครับ ฝังอยู่ด้านหลังด้วยก็จะพิเศษกว่านะครับ เพราะเมื่อก่อนที่ผมใช้เนี่ย องค์นี้นะครับ ที่ผมใช้อยู่ประจำเนี่ยเห็นไหมครับ ใช้จนสนิมขึ้นที่ห่วงละ เก่านะครับ ก็จะมีเกล็ดเหมือนกันนะครับเพื่อนๆเห็นไหมครับ เนี่ยนะครับ พระธรรมธาตุเสด็จ นะครับ เยอะไปหมดนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นเกล็ด เต็มไปหมดเลยนะครับเนี่ยดูอย่างนี้ก็เห็นนะครับเห็นไหมครับ แต่ด้านหลังองค์นี้ก็จะมีจานแต่เป็นจานแบบจานเหล็กลงไปไม่ได้หมึกแดงนะครับ เนี่ยนะครับ เป็นจานกลมๆนะหลวงตามาจะจานประมาณเนี้ยแล้วก็มี รอยต่างๆนะครับ ส่วนองค์ที่เป็นหลวงพ่อทวดเนี่ย นะครับ ก็เป็นหลวงพ่อทวดพิมพ์เปิดโลกแบบนี้นะครับ ที่ผมใช้นะก็มีเกล็ดเหมือนกันเห็นไหมครับ พระธรรมธาตุเสด็จทั้งนั้นนะครับ องค์นี้ก็จะมีจานเนี่ยครับ มีจานเหมือนกันนะครับ อันนี้เป็นรูปหลวงปู่ดูนะ เนี่ยนะครับ ผมก็จะใช้เวลาสวดคาถามหาจักรพรรดินะครับ ก็จะเอามาแขวนแล้วก็สร้อยประคำเม็ดใหญ่เนี่ยค่อนข้างจะยาวนะครับ แขวนแล้วก็จะ สวมคอได้ง่าย ๆนะครับ แต่พอดีวันนี้เพื่อนๆถามองค์นี้มานะครับ ก็เลย มาถ่ายเก็บไว้สักนิดหนึ่งนะครับเพื่อนๆสายหลวงปู่ดูที่หลวงตามาสร้างเนี่ยท่านสืบทอดวิชา แล้วก็มีมวลสารต่างๆ ที่ส่งต่อมาจากหลวงปู่ดูเลยนะครับ ก็น่าใช้มากๆนะครับ ถ้าหาวัตถุมงคลของหลวงปู่ดูที่ท่านหลวงปู่ดูไม่ทันก็ใช้ของหลวงตาม้าก็ได้นะครับ เห็นไหมครับ ดีมากๆนะครับ เป็นเกล็ดแบบสวยงามนะครับเนี่ยนะครับ โอเคครับเพื่อนๆ ก็ประมาณนี้นะ สั้นๆนะครับ แล้วพบกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ขอบคุณครับ สวัสดีครับ